สวัสดีค่ะ นานาประโยชน์สมุนไพรพื้นบ้าน Ep สอง เราจะมาพูดถึงกระเจี๊ยบมอญค่ะ กระเจี๊ยบมอญมีชื่อท้องถิ่นว่า กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเปรี้ยว มะเขือหมื่น บักถั่ว เป็นต้นนะคะ สำหรับสรรพคุณทางยาของกระเจี๊ยบมอญจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ทำให้เป็นผลดีต่อระบบการไหลเวียนของโลหิต ป้องกันโรคหัวใจโลหิตจาง ช่วยขับปัสสาวะ ขับพยาธิ บำรุงประสาท ช่วยเสริมสร้างความจำ สารสำคัญที่อยู่ในเมือกของกระเจี๊ยบมอญจะช่วยดักจับสารพิษในร่างกายและขับถ่ายออกมาได้ รวมทั้งช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองและลดกรดในกระเพาะอาหาร แล้วก็ยังช่วยลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคระบบทางเดินอาหารและลำไส้ได้อีกด้วย กระเจี๊ยบมอญช่วยทำให้ระบบขับถ่าย ระบบดูดซึมอาหารดีขึ้น ลดความเสี่ยงของโรคแผลในกระเพาะอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งลำไส้ใหญ่ ลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดได้ สำหรับตัวอย่างตำรับอาหารนะคะ คนไทยนิยมนำฝักหรือผลของกระเจี๊ยบมอญมาปรุงอาหารเช่นแกงส้ม หรือนำมาลวก ต้ม ย่างไฟให้หอม แล้วกินกับน้ำพริก เช่นน้ำพริกอ่องเป็นต้น ในต่างประเทศ นิยมนำมาทำอาหารหลากหลายชนิด เช่น ยำกระเจี๊ยบเขียว แกงกะหรี่ปลาใส่กระเจี๊ยบเขียว แกงเลียง เป็นต้นค่ะ สรรพคุณทางอาหารนะคะ ผลหรือฝักของกระเจี๊ยบมอญจะมีคาร์โบไฮเดรต เส้นใย โปรตีน โฟเลต แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม แมกนีเซียม เหล็ก เพคติน กรดโฟลิก วิตามิน เอ บี หนึ่ง บี สอง ไนอาซิน และวิตามินซีค่ะ ภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน สูตรที่หนึ่ง สรรพคุณจะเป็นยาระบาย ช่วยให้ขับถ่ายดี ช่วยละลายไขมันในหลอดเลือด ทำให้หัวใจและหลอดเลือดไม่ตีบตัน วิธีรับประทานนะคะ รับประทานผลอ่อนดิบที่ล้างสะอาดประมาณ สิบ ผล เป็นผักสดหรือนำผลอ่อนใบอ่อน หรือใบเพสลาดมาลวก จิ้มน้ำพริก หรือนำมาประกอบอาหาร เช่น แกงส้มแกงเลียงเป็นต้น รับประทานติดต่อกันได้นาน เจ็ด วัน สูตรที่สองนะคะ จะมีสรรพคุณช่วยขยายหลอดเลือด แก้หลอดเลือดอุดตัน และกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจ วิธีทำค่ะ ใช้ใบแก่ประมาณหนึ่งกำมือ ล้าง ผึ่งแดดอ่อนๆ นำมาใส่หม้อ เติมน้ำหนึ่งลิตร ต้มให้เดือด สิบห้า นาที แล้วยกลง วิธีรับประทานค่ะ ดื่มขณะอุ่นๆ ครั้งละหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารวันละสามเวลา เช้า กลางวัน เย็น นานห้าวันค่ะ ในสูตรที่สามจะมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ แก้เส้นเลือดตีบตัน ส่วนประกอบนะคะ จะมีต้นกระเจี๊ยบตากแห้ง หั่นหนึ่งคืบ แล้วนำมาสับ หรือหั่นให้ได้หนึ่งองคุลี วิธีทำ นำมาคั่วให้เหลืองกรอบ ใช้หนึ่งหยิบมือ ชงกับน้ำร้อนแบบน้ำชา วิธีรับประทาน ดื่มครั้งละหนึ่งแก้ว ก่อนอาหารวันละสองเวลา เช้า เย็น ดื่มติดต่อกันนานเจ็ดวันค่ะ ในสูตรที่สี่นะคะ จะมีสรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ ลดน้ำตาลในเลือด ขับพยาธิตัวจี๊ด ลดอาการบวมของต่อมลูกหมากโต ส่วนประกอบนะคะ จะมีต้นกระเจี๊ยบหนัก ยี่สิบบาท หรือ สามร้อย กรัม หรือ สองกำมือ แล้วก็น้ำ สองลิตรค่ะ วิธีทำนะคะ นำต้นกระเจี๊ยบมาล้างให้สะอาด สับเป็นท่อนยาวหนึ่งองคุลี ใส่ลงในหม้อต้มในน้ำเดือด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที วิธีรับประทานดื่มครั้งละหนึ่งแก้ววันละสองเวลา ก่อนอาหาร เช้า เย็น หรือดื่มแทนน้ำ ติดต่อกันเป็นเวลานานหนึ่งเดือนค่ะ สำหรับนานาประโยชน์สมุนไพรพื้นบ้านของกระเจี๊ยบมอญในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง กดไลค์ เป็นกำลังใจของช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ